สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงิน นักลงทุนสามารถที่จะคลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code มาก็ได้นะ WeTrade เอฟ เอ็กซ์ นะครับผมตอนนี้เขามีห้องซิกฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายแล้ว ใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้เลย หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ การอัปเดตข่าวสารในช่วงสายวันนี้เรายังคงอยู่กับประเด็นเรื่องของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ อย่างล่าสุดแล้วเนี่ยทางเว็บไซต์ของ Worldometers นะครับมีการรายงานตัวเลขที่ได้รวบรวมมาของผู้ติดเชื้อในสหรัฐอเมริกานะครับ พบว่ายังคงยืนเหนือระดับ หนึ่งแสน รายเหมือนเดิมครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบห้า ราย ไม่แน่ใจว่าตัวเลขตัวนี้เป็น final หรือยังนะครับทุกท่านเพราะว่าเดี๋ยวบางทีถ้าเกิดเป็นตัวเลขรวมครบเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวสูงมากกว่านี้ก็ได้ ในขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตนะครับก็ยังคงยืนเหนือระดับ หนึ่งพัน กว่ารายเหมือนเดิม แต่ต้องบอกก่อนสถานการณ์อาจจะดูไม่ค่อยดี แต่มันมีข่าวที่ไม่ดีมากกว่านั้นครับทุกท่าน ล่าสุดแล้วสำนักข่าว ที เอ็น เอ็น World นะครับมีการลงบทความนะครับแปลมาจากข่าวของประเทศญี่ปุ่นเขาบอกว่าคณะนักวิจัยของมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์และทันตแพทย์แห่งโตเกียว เปิดเผยว่าพบการกลายพันธุ์ครั้งใหม่ของเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าในผู้ป่วยรายหนึ่งที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ดังกล่าวจากชุมชน และเดินทางมาพบแพทย์ที่มหาวิทยาลัยในช่วงกลางเดือนสิงหาคมจากการวิเคราะห์พันธุกรรมนะครับพบว่าเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ดังกล่าวที่กลายพันธุ์เนี่ยมีชื่อว่า เอ็น ห้าศูนย์หนึ่ง เอส และพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสายพันธุ์ดังกล่าวเพียงแค่ แปด รายเท่านั้นที่ไม่มีประวัติเดินทางออกนอกประเทศมาก่อนเลยทำให้ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าเกิดการกลายพันธุ์นะครับภายในประเทศสำหรับเชื้อโควิดกลายพันธุ์ เอ็น ห้าศูนย์หนึ่ง เอส เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ เอ็น ห้าศูนย์หนึ่ง วาย หรือที่รู้จักกันดีนะครับในชื่อสายพันธุ์แอลฟาที่พบครั้งแรกในสหราชอาณาจักรหรือว่า ยู เค แต่ยังไม่ทราบข้อมูลแน่ชัดเลยนะครับว่าสายพันธุ์ดังกล่าวนี้เนี่ยมันจะมีการส่งผลกระทบต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือไม่จะระบาดได้ไวกว่าเดิมหรือเปล่า นอกเหนือจากเรื่องโควิดกลายพันธุ์ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วมาดูตัวนี้ครับทุกท่านที่ทั่วโลกเลยกำลังพูดถึงอย่างมากโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ ซี สิบสอง นะครับหรือว่า ซี สิบสอง ก็ได้ แล้วก็มีตัวของ Super Delta ด้วยนะครับที่มีการกลายพันธุ์จากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าธรรมดากลายไปเป็น Super Delta แล้วที่มีการแพร่ระบาดได้เนี่ยไวมากยิ่งขึ้นนะครับส่งผลทำให้การแพร่ระบาดที่ศรีลังกาเนี่ยอยู่ดีๆก็ขึ้นไปนะฮะหลายหมื่นรายเลยเรามาดูรายละเอียดข่าวดีกว่าครับทุกท่านทำความรู้จักกันก่อนเลยนะครับสายพันธุ์ ซี สิบสอง เนี่ยเกิดจากอะไรนักวิจัยด้านพันธุกรรมกำลังเฝ้าจับตาโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ที่มีคุณลักษณะน่าวิตกมากมีชื่อรหัสพันธุกรรมว่า ซี หนึ่งสอง หรือว่า ซี สิบสอง สาเหตุที่ต้องจับตาเพราะว่ามีอัตราการกลายพันธุ์ที่เร็วมากขึ้นถึง สอง เท่า เมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่นๆในโลก แม้นักวิจัยนะครับยังฟันธงไม่ได้ว่าการกลายพันธุ์ในหลายจุดของสายพันธุ์ C.12 จะทำให้สายพันธุ์นี้อันตรายแค่ไหน แต่จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นลักษณะการกลายพันธุ์ที่เป็นหนามไวรัสคล้ายกันกับที่พบในสายพันธุ์แอลฟา เบต้า และก็แกมมา ซึ่งล้วนเป็นสายพันธุ์ที่น่าวิตกขององค์กรอนามัยโลก ซึ่งมีประสิทธิภาพนะครับในการแพร่เชื้อได้มากขึ้น และก็เลี่ยงระบบภูมิคุ้มกันได้ในระดับหนึ่งเลยทีมวิจัยนะครับนำโดยเพนนีมัวนะฮะนักไวรัสวิทยาจากสถาบันโรคติดต่อแห่งชาติแอฟริกาใต้ระบุในรายงานว่าเรากำลังประเมินผลกระทบของสายพันธุ์นี้ต่อภูมิคุ้มกันโรคโควิดหลังจากการติดเชื้อโควิดในที่สายพันธุ์ดั้งเดิมหรือว่าผลจากการฉีดวัคซีนในแอฟริกาใต้ ระบาดแล้วนะครับนักทุนตอนนี้เนี่ยมีการพบผู้ติดเชื้อในจีนนิวซีแลนด์แล้วก็อังกฤษครับหลายประเทศที่พบโควิดสายพันธุ์นี้รวมถึงจีน นิวซีแลนด์ มอริเชียส นะครับ ขออภัยครับ มอริเชียส แล้วก็สหราชอาณาจักร แต่อัตราการพบเนี่ยยังถือว่าต่ำ โดยในช่วงของ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมามีการตรวจพบเพิ่มสูงขึ้นเพียง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าไวรัสเนี่ยจะวิวัฒนาการจนแพร่กระจายได้อีกเร็วแค่ไหนตอนนี้นะครับยังไม่มีการรายงานที่ระบุอย่างชัดเจนนะครับสำหรับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ดังกล่าวอย่างไรก็ตามครับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เราก็ยังคงต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับว่าจะส่งผลกระทบอย่างไรจะมาระบาดที่ประเทศไทยหรือไม่สายพันธุ์อะไรที่น่าวิตกกังวลบ้างในตอนนี้เผื่อนักทุนถามต่อนะครับถ้าอ้างอิงข้อมูลจากทาง ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าองค์กรอนามัยโลกเนี่ยเขามีการกำหนดโควิดสายพันธุ์ที่น่าวิตกเอาไว้สี่สายพันธุ์ด้วยกันซึ่งก็คือหนึ่ง แอลฟาตรวจพบครั้งแรกในสหราชอาณาจักร สอง เบต้าตรวจพบครั้งแรกในแอฟริกาใต้สาม แกมมาตรวจพบครั้งแรกในบราซิล สี่ เดลต้าตรวจพบครั้งแรกในประเทศอินเดียครับทุกท่าน และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับ